ต่างชาติบอกโอปอทำได้ยังไงให้โลกจำขนาดนี้ โอปอสวยสง่าในชุดไทย รำโชว์กลางพิธีเปิด Miss World 2025 สะกดทุกสายตาทั่วโลก กล้องทุกตัวต่างจับจ้องมาที่เธอ ชาวต่างชาติฮือฮาสวยมากๆในชุดไทย ติดตามฟังรายละเอียดและคอมเมนต์กันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมจ่า TNS ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง TNS Thailand Now อย่างที่บอกไปนะครับ ฝากทุกคนด้วยนะครับ เหลืออีกไม่กี่ Subscribe จะไปถึง 100,000 Subscribe แล้ว เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ โอปอในร่างชุดไทย ในค่ำคืนอันทรงเกียรติ Miss World นะครับ โอปอสุชาดาช่วงศรีตัวแทนของประเทศไทยในการประกวด Miss World 2025 ครั้งที่ 72 ณ เมืองไฮเดราบัด รัฐเตลังคานา ประเทศอินเดียนะครับ ปรากฏกายอย่างสง่างาม ในชุดไทยจักรีสีเขียวนกยูง พร้อมเปิดตัวด้วยการรำไทยออกมาอย่างสวยงาม อ่อนช้อยทำเอาแฟนๆนางงามนะครับ ร้องว้าว กับการนำเสนอของความเป็นไทยได้อย่างน่าประทับใจ และจดจำไปทั่วโลก โดยสีเขียวนกยูงนี่นะครับในคือเป็นสีของนกประจำชาติของประเทศอินเดีย ที่มีการตัดเย็บเจิดจรัสราวกับอัญมณีอันมีค่า เฉดสีเขียวนกยูงอันทรงพลัง เปรียบดังพลังงานภายในของหญิงสาวยุคใหม่ ที่เปี่ยมไปด้วยความมั่นใจและศักดิ์ศรี ผืนผ้าไหมยกใหญ่ลำพูนทอมือ ถ่ายทอดงานฝีมือชั้นครู ร้อยเรียงด้วยดิ้นพิงโก และลูกปัดคริสตัลสีชมพู บวกกับสีเงินอย่างประณีต ลวดลายไทยดั้งเดิมที่ผสมผสานเข้ากับดีไซน์ร่วมสมัยอย่างลงตัว เผยเสน่ห์ความอ่อนช้อยงดงามในทุกมุมมอง แสงไฟยามค่ำคืนก็ยิ่งขับให้ชุดนี้เปล่งประกายระยิบระยับ งดงามดั่งต้องมน เครื่องประดับทองโบราณเข็มขัดสร้อยคอกำไล และตุ้มหู เสริมสร้างความสง่างามของโอปอนะครับ ให้เฉิดฉายสมฐานะ ตัวแทนผู้หญิงชาวไทยร่วมสมัย ที่เปี่ยมด้วยจิตวิญญาณความเป็นไทยอย่างแท้จริง และตัดเย็บโดยคนไทยนะครับสำหรับชุดไทยของเรา ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจในเวทีโลกอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับโอปอที่เป็นตัวแทนของประเทศไทยในการแข่งขัน Miss World 2025 ในพิธีเปิดกับชุดไทยเนี่ยโอ้โห สวยงามมากๆนะครับทำเอาตะลึงทำเอาว้าวทั้งคนไทยและชาวต่างชาติกันเลยทีเดียว แน่นอนครับ เรื่องนี้ก็ยิ่งเป็นที่นิยมอยู่แล้วนะครับสำหรับชาวต่างชาติกับชุดไทย เพราะว่าก็มีหลายคนนะครับที่ชื่นชอบชุดไทย โดยเรื่องนี้ยิ่งทำให้เขาชื่นชอบไปอีกครับกับโอปอในลุคของสาวไทยร่วมสมัยยุคใหม่นะครับในชุดไทยโบราณ ที่ดีไซเนอร์ออกมาให้กับผ้าไหมของไทย เข้ากับความทันสมัยได้เป็นอย่างดีแล้วครับเดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ของชาวต่างชาติไปพร้อมๆกันนะครับ มุมมองแรกนะครับบอกว่า โอปอเปล่งประกายราวกับราชินีบนเวทีโลก ชุดผ้าไหมไทยของเธอนั้นผสมผสานระหว่างความงามของวัฒนธรรมไทย และความทันสมัยได้อย่างดีและน่าทึ่ง คอมเมนต์ต่อมานะครับ เป็นคอมเมนต์จากสหรัฐอเมริกานะครับบอกว่า การแสดงของโอปอลในพิธีเปิด Miss World 2025 มันเป็นสิ่งที่เห็นแล้วน่าประทับใจมากๆ เธอคือตัวแทนของประเทศไทยได้อย่างสมบูรณ์แบบ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ชุดไทยที่โอปอลสวมใส่ช่างเป็นศิลปะที่มีชีวิตชีวา และสะท้อนถึงวัฒนธรรมของประเทศไทยอย่างงดงาม และความเคารพต่อประเทศอินเดียที่เป็นเจ้าภาพ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า โอปอลนั้นได้แสดงให้เห็นถึงความสง่างามและความภาคภูมิใจของวัฒนธรรมของเธอ มันเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงทั่วโลก และทุกคนหลงใหลกับชุดไทยมาก มุมมองต่อมานะครับบอกว่า การปรากฏตัวของเธอในครั้งนี้กับชุดไทยจักรี มันคือการแสดงออกถึงความงามที่แท้จริงของวัฒนธรรมไทย เธอได้ทำให้ทั่วโลกรู้แล้วว่านี่คือชุดไทย ชุดที่ประณีต และเต็มไปด้วยวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า การแสดงของโอปอบนพิธีเปิดเนี่ยผสมผสานระหว่างศิลปะ และวัฒนธรรมได้อย่างลงตัวเลย เธอทำให้โลกได้เห็นถึงความงามของประเทศไทยของชุดไทย และนี่คือชุดที่สวยงามที่สุดสำหรับฉัน คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ถ้าใครได้ใส่ชุดไทยแล้ว ทุกคนราวกับเป็นสตรีไทย ใครใส่ก็สวย ดังเทพธิดาในวรรณคดีของไทย คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ชุดจักรีที่โอปอสวมใส่นั้นเป็นการแสดงถึงความประณีต และความละเอียดอ่อนของวัฒนธรรมไทย ผ้าไหมของไทยนั้นเป็นผ้าที่มีคุณภาพระดับโลกกันเลยทีเดียว คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่า โอปอคือแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงของคนไทยทั้งประเทศ เธอได้แสดงให้เห็นว่าความสวยงามของวัฒนธรรมของไทยนั้น สามารถไปอยู่ในเวทีโลกได้อย่างสบายๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า การร่ายรำของเธอช่างมีเสน่ห์และงดงาม บวกกับชุดไทยที่มีแสงระยิบระยับ เป็นสีที่ไม่สดหรือไม่เข้มจนเกินไป มันบ่งบอกถึงความนุ่มนวล ความเป็นสตรีไทย และการที่โอปอได้สวมใส่ชุดนี้ ยิ่งดูสง่างาม คอมเมนต์ต่อมานะครับ ชาวต่างชาติคนนี้นะครับบอกว่า โอปอนั้นเป็นแบบอย่างที่ดีเลยนะสำหรับคนไทย และนี่คือรากเหง้าของวัฒนธรรมไทย เธอคงภูมิใจในวัฒนธรรมของเธอ คอมเมนต์ต่อมานะครับ เป็นคอมเมนต์จากฟิลิปปินส์นะครับบอกว่า โอปอลนั้นคือหนึ่งคนที่ฉันเชียร์ในเวทีนี้ แม้ว่าฉันจะเป็นชาวฟิลิปปินส์แต่ฉันก็เชียร์นางงามตามที่ความชอบของฉัน แม้ว่าความชอบของฉันจะให้เธอเป็นรองฟิลิปปินส์แต่เธอก็งดงามมากๆ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ได้เห็นถึงความสง่างามของเธอและความมั่นใจบนเวทีแบบนี้ ยิ่งทำให้ชุดไทยกลายเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า เอาจริงๆ คือประเทศไทยสามารถนำเสนอชุดที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยออกมาได้อย่างดีแทบจะทุกเวทีที่ประเทศไทยส่งเข้าร่วมแข่งขัน และครั้งนี้ก็เช่นกัน ชุดไทยนั้นมีความสง่างาม โดยเฉพาะการที่ได้ถูกโอปอลนั้นสวมใส่ มันยิ่งดูมีสง่า มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ชุดไทยจักรีที่โอปอลสวมใส่นั้นมันดูสง่างาม และมันเต็มไปด้วยรายละเอียดที่อ่อนช้อยและงดงาม มันแสดงถึงความเป็นไทยได้อย่างชัดเจนและสมบูรณ์แบบที่สุด มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ชุดไทยสามารถประยุกต์เข้ากับความทันสมัยได้อย่างลงตัว นี่แหละคือศิลปะที่ไม่ได้หยุดอยู่กับที่ สามารถพัฒนาให้ร่วมกับสมัย และเป็นสากลได้อย่างดี คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า เธอดูมีชีวิตชีวาและสง่างามกับการเคลื่อนไหวที่งดงามสุดๆ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า นี่น่าจะเป็นชุดไทยที่รอการขึ้นทะเบียนจากUnescoหรือเปล่า เอาใจเชียร์ประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า เมื่อเธอได้สวมใส่ชุดนี้ มันทำให้เธอเหมือนกับนางฟ้า มันสวยงามและดูล้ำค่าทางวัฒนธรรมมาก มุมมองต่อมานะครับบอกว่า การใส่ชุดไทยในงานระดับโลกแบบนี้ มันเป็นการเผยแพร่ศิลปะของประเทศไทยได้อย่างลงตัว และสามารถสร้างความประทับใจให้กับชาวต่างชาติ หรือแฟนๆนางงามได้แทบทุกคน คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า คนไทยนั้นมีความประทับใจกับชุดไทยมากๆ ชุดไทยนั้นมีหลายแบบ แต่สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์คือความประณีตและความอ่อนช้อยของชุด นี่มันแสดงถึงความร่ำรวยของวัฒนธรรมไทยอย่างดีเยี่ยม มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ในขณะที่เธอยืนท่ามกลางตัวแทนจากชาติอื่นๆ ฉันมองว่าเธอกับชุดไทยนั้นดูโดดเด่นมากๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า นี่คือเอกลักษณ์ของความสง่างามของประเทศไทย ที่คนไทยนั้นภาคภูมิใจจริงๆ คุณจะสามารถสวมใส่ชุดนี้ได้ในประเทศไทย ขณะที่คุณไปเที่ยวที่พระบรมมหาราชวัง มุมมองต่อมานะครับบอกว่า หลายคนอาจจะยังไม่ชินตากับชุดไทย แต่ฉันในฐานะที่เป็นคนไปทำงานในประเทศไทยกว่า 10 ปี ฉันได้เห็นชุดไทยมาหลายชุด ซึ่งมันเป็นชุดที่สวยงามทุกชุดเลย ชุดไทยนั้นเป็นที่นิยมในประเทศไทยมากๆ เมื่อสวมใส่แล้วมันดูเป็นคนที่มีความสุภาพ เรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า การสวมใส่ชุดไทยของเธอในครั้งนี้ มันทำให้เธอโดดเด่น และสะท้อนเห็นถึงความงดงาม และสง่างามของไทยได้อย่างยอดเยี่ยม คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ประเทศไทยสามารถนำเสนอวัฒนธรรมของไทยผ่านมุมมองของการออกแบบดีไซน์เสื้อผ้าได้อย่างสร้างสรรค์ และประยุกต์เข้ากับความเป็นสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว ก็จบไปนะครับสำหรับคอมเมนต์แล้วก็เรื่องราวรายละเอียดนะครับที่แอดมินได้นำมาฝากในคลิปนี้ ซึ่งนี่ก็คืออีกหนึ่งการประกาศแสงยานุภาพของวัฒนธรรมไทยผ่านชุดประจำชาติของไทยนั่นคือชุดไทยนะครับ ที่ถูกสวมใส่โดยโอปออย่างงดงาม ทำให้ชาวต่างชาติหลายคนนี่ร้องว้าวเลยนะครับ เราคนไทยเองที่เห็นชุดไทยกันอย่างชินตาเนี่ยก็ยังคิดว่านี่คือชุดไทยที่สวยงาม ดูมีเสน่ห์ดูใส่แล้วมันสง่างามจริงๆนะครับ ทั้งนี้นะครับแฟนๆเนี่ยก็สามารถร่วมส่งกำลังใจให้กับเธอได้นะครับในการเดินทางไปพิชิตมงฟ้า กับการประกวด Miss World 2025 รอบ final นะครับในวันที่ 31 พฤษภาคมนี้สำหรับชุดไทยเรานะครับก็น่าจะปลายปี 2025 นะครับที่จะได้มีการพิจารณาจากUnescoนะครับให้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก ซึ่งปลายปีนี้คนไทยเราได้เฮกันอย่างแน่นอนนะครับ กับความสวยงามของชุดไทยเนี่ยเชื่อว่าหลายประเทศหรือว่าบางประเทศข้างๆเนี่ยก็อาจจะอิจฉาตาร้อนกันหน่อยนะครับ อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไป ติดตามช่องแอดมินนะครับเผื่อมีคอมเมนต์ดีๆมาฝากทุกคนทุกท่าน เอาละครับสำหรับ EP นี้ผมแอดมินจาก TNS กับช่อง TNS Thailand Now เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ